หลายต้นครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ รดน้ำวันเว้นวันก็ได้ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้จะมาปลูกมะละกอนะครับ พันธุ์ดีครับดำเนินสะดวกเป็นพันธุ์ที่ใช้ทำส้มตำอร่อยครับ วันนี้ก็จะมาปลูกให้ดู ผมปลูกหลายต้นแล้ว วันนี้ก็จะให้ดูอีกวิธีการปลูกมะละกอ ว่าเราจะปลูกยังไงไว้กินในบ้านครับ เดี๋ยวไปดูกันครับวิธีการปลูกปลูกง่ายๆซื้อมาต้นละประมาณ 10 บาท ซื้อมา 5-6 ต้นครับ ผมปลูกไปแล้วหลายต้นเดี๋ยวปลูกวิธีการปลูกให้ดูครับ ไปดูกันครับ อันนี้ก็เตรียมหลุมปลูกนะครับ ผมลองด้วยสูตรเสมอ 15 15 15 ครับ เอาลองก้นหลุมนะครับ ซื้อมาเนี่ยครับ เดี๋ยวจะลงหลุมให้ดูครับ อันนี้ต้นมะละกอพันธุ์ดำเนินสะดวกนะครับ เนี่ยครับหลุมที่เตรียมไว้ อันนี้ผมลองแล้ว สูตรเสมอลองก้นหลุมแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันครับนี่ครับ แกะเสร็จแล้วก็ปลูกได้เลย ปลูกแบบบ้านๆเนี่ยครับผมเอาปุ๋ยรองไปแล้วปลูกในพื้นที่บ้านเรานี่แหละ ปลูกง่าย ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับก็รดน้ำมานี่แหละ ปลูกไปในหมู่บ้านเราก็สัก 4-5 ต้นก็กินเหลือเฟือครับ แจกบ้านแจกพี่น้องด้วย ก็จะประมาณนี้ หลายต้นครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ รดน้ำวันเว้นวันก็ได้ครับ ประมาณนี้ปลูกไว้4 ต้น 5 ต้น รอติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ นี่ครับ